เนี่ย ต้องลากสองครับเจ้าก็จะขึ้น
เอาว่าปล่อยเขาไกลก็แท้ นี่ดอกนี่มัน
มาแล้วครับ โซก็มาแล้ว
ไปได้แล้วก็ติดไปได้
L40 ครับ ยันมา39 L40
ว่าจะลิงก็นอน
ห่วย
มึงกดมันบ่น่ะ กดมันเนี่ย
กดอยู่นี่บ่เดี๋ยวนี้
สองงาน สองงานเอาสองตันพอ
โอ้ เว้ายังเกรงใจกันแน่ รอรุ่นครับจะคือว่าบ่น่าจะมีปัญหา
ก็
มีสลักอยู่ใต้พร้อมไหนมุ่น
บังคับเลย ยอม
ยอมแล้วเพิ่นว่า รุ่นใหญ่ว่าย่อมแล้ว เดี๋ยวอย่าเพิ่งเด้อ ถึง เอา ไป โอ้ยมันสิยากอีหยังอะซ้ำนี่ เรียบร้อยครับ เป็นตม สองแรงแข่งขัน เรียบร้อยครับมื้อนี้ บางมุ่นมาเองมันสิยากยังอะ ติดลมเอิ้นบางมุ่นได้เลยครับ เจอกันคลิปหน้า